สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านนะครับ ยินดีเข้าสู่ช่องจำนาญ Channel นะครับ เจอกันอีกตามเคยนะครับ สวัสดี แฟนคลับ FC นะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกๆท่านนะครับ ผมลงคลิป เกี่ยวกับน้องวันใหม่นะครับ ก็ คือเป็นความต่อเนื่องจาก น้องอิงนะครับ แต่ก่อนผมก็ลงน้องอิงนะครับ น้องอิงตอนเนี้ย ก็ เป็นซุปตาติดลอยลมบนไปแล้วนะครับ เราไม่ต้องมาเปรียบเทียบอะไรกันมากมายนะครับ เราไม่ต้องเปรียบเทียบเลยแหละนะครับ สำหรับน้องอิงเนี่ยเปรียบเทียบกับใครไม่ได้นะครับ เพราะว่าน้อง ถือว่าเป็น เทวดาคนหนึ่งก็ได้นะครับ เพราะน้อง แบบ มีครบ ทุกอย่างนะครับ ระเบียบวินัยในการ เป็นศิลปิน นะครับ หรือ อยู่บ้านก็ ยังสม่ำเสมอนะครับ คนเรานี่ แม้กระทั่งบอสโจแกก็ยังพูดเลยว่า1 ใน 100 1 ในล้าน 1 ในพัน 1 ใน 10 ล้านนะครับ กว่าจะ มีคนแบบนี้นะครับ ให้มา ประดับวงการเนี่ยนะครับ มันหายากนะครับ เราไม่ต้องไปเปรียบเทียบหรอกว่า ทำไมวันใหม่ไม่เหมือนพี่องอิงทำไมวันใหม่ อย่างโน้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นนะครับ น้องอิงก็คือน้องอิงนะครับ วันใหม่ก็คือวันใหม่นะครับ เพราะว่าผมก็ไม่เปรียบเทียบอยู่แล้ว แต่เพียงแค่ยกมา พูดให้ฟังนะครับ มาพูดมากล่าวมา ทำคลิป นะครับ ว่าคนเรานี่ ก่อนที่จะดังเนี่ยนะครับ ก่อนที่จะมีชื่อเสียง นะครับ หรือ มีชื่อเสียงไม่มีชื่อเสียงเนี่ย คนเรามันก็ย่อม มีคน ติฉินนินทาอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะใครในโลกนี้นะครับ ต้องโดนติฉินนินทาโดนดราม่าอะไรทุกอย่างนะครับ เพราะว่าโลกนี้มัน ไม่เท่าเทียมกันอยู่แล้วนะครับ ก็จะ มีคนติอยู่ตลอดนะครับ ถึงจะทำดีแค่ไหนก็ติอยู่นั่นแหละนะครับ ขณะพระพุทธเจ้าว่าดีก็ยังโดนตินะครับ กว่าจะได้เป็นพระพุทธเจ้าขึ้นมาเนี่ยนะครับ ก็เจอมารเจออะไรทุกอย่าง อันนี้ก็เช่นกันนะครับ นะครับ น้องอิงก็คือน้องอิงน้องวันใหม่ก็คือน้องวันใหม่นะครับอยู่ที่จะดังอยู่ที่บุญภาวาสนานะครับว่าจะส่งน้องไปได้ขนาดไหนนะครับคนเราก็ถึงว่าแข่งเรือแข่งพายแข่งได้นะครับแต่แข่งบุญวาสนานี่มันแข่งกันไม่ได้นะครับ อยู่ที่บุญวาสนา นำส่งนะครับ แล้วก็ อยู่ที่ตัวของน้องเองว่าน้องจะปรับตัวน้องจะแบบ เสมอต้นเสมอปลายนะครับที่ผมพูดเนี่ยก็ให้น้อง ดูแบบ พี่องอิงเป็นหลักเนี่ยนะครับ ดูเป็น ก็ทุกคน ที่เป็น ไอดอลอยู่แล้วนะครับ ก็ถึงมาตามความฝันนะครับ ทุกคนก็ต้อง จับหลักให้ถูกนะครับ แล้วก็อย่าลืมตัว แล้วก็ บุญคุณนะครับ แฟนคลับ FC ทุกท่านนะครับที่มีน้ำใจ มอบอะไรให้ หาชุดหาอะไรให้เนี่ยนะครับ ก็ ทักไปคุยด้วยทักไป ถามสารทุกข์สุขดิบนะครับ เพราะว่าแฟนคลับ FC ทุกท่านเนี่ยนะครับ ก็ หวังดีและอยากสนับสนุนก็เห็น นะครับเด็ก ตัวดำๆเนี่ย นะครับสมัย14 ปีเนี่ยเหมือนน้องวันใหม่เนี่ย นะครับ ก็ ออกมา เลี้ยงชีพทำมาหากินนะครับ โดยเป็นหมอลำเนี่ยนะครับ ก็เหมือนน้องอิงเนี่ยตอนนั้นน่ะ นะครับ ก็เจอดราม่าเช่นกันถึงเพลงนี้ถึงออกมาน้ำตาหลาน้อยนะครับบอสโจกลั่นออกจากชีวิตจริงของน้องอิงนะครับ มันก็ทุกคนแหละมันต้องเจอดราม่าแบบนี้นะครับขนาดบอสโจแกก็ยังเจออยู่ตลอดนะครับ อยู่ประจำนะครับ คน ล้านคนคนทั่วโลกเนี่ย มันก็ มีคนดีคนไม่ดีคนชอบคนไม่ชอบนะครับอยู่ทั่วเช่นกันนะครับไม่ว่าใครนะครับ แต่มันอยู่ที่คนคนนั้นจะรับสภาพ ตรงนั้นได้หรือเปล่าแค่นั้นนะครับแล้วก็จะยืนหยัด ไอ้ กับ อาชีพที่ตัวเองอยู่เนี่ยนะครับ ก็ ขอให้แฟนคลับ FC นะครับแล้วก็น้องวันใหม่เนี่ย อันไหนที่ดีนะครับ ก็ทำไป อันไหนที่ไม่ดีก็ปรับปรุงแก้ไขนะครับ เพราะว่าอยู่วงสองเนี่ยนะครับ มีเวลาที่จะฝึกฝนตัวเองเนี่ย เยอะนะครับ เพราะว่างานช่วงนี้จะไม่ค่อยมีมั่ง มี 3 วัน 4 วันมีงานครั้งหนึ่งนะครับ บางเดือนก็มีเต็มเดือนนะครับ ก็ให้น้องใหม่น้องวันใหม่เนี่ย ปรับปรุงแก้ไขนะครับ สิ่งไหนที่พ่อกรรชัย พ่อกรรชัยสั่งสอนนี่ก็ให้จดให้จำและนำไปปฏิบัตินะครับ สิ่งที่อันไหนไม่ดีนะครับ หรือแฟนคลับ FC ติติงมาเนี่ย เราก็แก้ไขไปเลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องไปโต้เถียงนะครับ ทุกคนนะครับ ก็เจอดราม่าอยู่ที่เราจะปล่อยวางหรือแบบนำมาให้มันเกิดประโยชน์ขนาดไหนนะครับ